พวกมึงเป็นใครเนี่ย เดี๋ยวกดเริ่มกัน เฮ้ย ตัวอะไรวะนะสลามเหรอ ให้กดเอา ไอ้พวกกบฏนี้ไป โอเค ไม่สลามกระจอกวะเฮ้ย เชียร์ไม่กระจอกเลยเฮียป้อมบ้านกูเฮียโอ้ยชนะทำอะไรอ่ะ อ๋อกดสตาร์ทใหม่ โอเค ยิงต่อไปพวกกบฏ ฮะ อัดบูทความเร็วได้ไม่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 ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเพื่อน เรากดทหารไปสู้กับมันได้ จำ เราวานักเวทได้เหรอ อะไรอ๋ออัปเกรด ป้อม สุดยอดไปเลยการอัปเกรดรัวๆ อ่ะอ้าว เงินหมด โอเคสตาร์ทต่อมีตัวอื่นเลยเหรอวะเนี่ยตัวสลามนะฮะ ประมาณแล้วโอ้ มันคืออะไรวะนะบ้องอะไรมึงเอาบ้องอะไรมาวะ ธนูเนี่ยเอามาได้ปะวะ ไฟฟ้าโอเคไปตรงนี้ แจมชนะนะ easy อะครับรู้สึกว่าจะ easy มากอ๋อเราสามารถที่จะซื้อ พวกตัวพวกนี้ได้นะ อืมเขาเอาน้องเอลได้ไหมน้องเอลสุดน่ารักป้าผมให้ เงินไม่พอโอ้ย อะไรอะอัปเกรดเหรอหรืออะไร ให้กดทำอะไรมึงบอกกูก่อนได้ไหมกูขอร้อง มึงบอกกูก่อน อ๋อให้อัปเกรด เราสามารถอัปเกรดตัวละครได้แจ่มเลยไปซะ ตัวอะไรมันเขียวอือเลย เฮ้ยโอเคได้อยู่ เล่นรัวๆเลยจังหวะนี้ ไม่รีรอทั้งนั้น โอเคไปปล่อยพวกทหารเนี่ยออกไป ฆ่ามันในพวกทหาร เอลโหเชี่ยใจเกเร เชี่ยเฮโร่หวั่นไหวเลยอ่ะเอ้ยเชี่ยใจโอ้ เชี่ยท่ามันเกเรมากเลยพี่ ไปเลยเกเร มันปล่อยความเกเรสิกูโอ้โหเสียบหน้าเลยเกเร เชี่ยเห็นหัวนมเรืองแสงไอ้สัตว์โคตรเชี่ยเลย ไปเลยอย่าให้พวกเกเรมาทำร้ายบ้านเราได้เพื่อน ไปเพื่อนๆโอ้โหอีเกเรมาอีกแล้ว ดูเกงในของเขาสิ โคตรเกเรเลย พลังโอ้โห เกลียดท่ามันมากดูสิปล่อยลำแสงออกจากหัวนม มันจะเกเรไปไหนเนี่ย อัปเกรดตัวละครตัวนี้สักหน่อยได้ไหมสามารถที่จะทหารตัวอื่นมาได้ใช่ไหมข้างบนนี่คืออะไร เอาทหารมาใส่ใหม่ได้ ตอนนี้เงินเรายังมีน้อยอยู่นะ เอาไว้ก่อนแล้วกัน ขอเล่นในเวลบนตันก่อน รวมถึงไอ้เกเรซะโอ้ยเชี่ยความเกเร ทำให้ทหารกูแตกหมดเนี่ยความเกเรนี่มันอะไรกัน ทำไมเกมนี้เขาออกแบบ monster ให้มันดูหน้าตาเกเรขนาดนี้วะ ดูดิเหี้ยโคตรเกเรเลย โอ้โห มันเกเรไปแล้วนะ โคตรน่าเกลียดเลย อันนี้ยัง easy อยู่นะ ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเล่นไปบ่อยๆเนี่ยมันจะ เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวค่อยอัปเกรด ปราสาทเราแล้วกัน ปราสาทหรืออะไรวะเนี่ย ป้อมหรืออะไรสักอย่างไม่รู้ รู้สึกว่ามันจะอึดขึ้นนะ นิดหน่อย ไม่นิดแล้วแหละ เชี่ยบ้านกูไอ้พวกเกเรมึงอย่า เชี่ย